สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับศิษย์ของสำนักสราญรมย์ ก็จะมีการวาดแผนผังแล้วก็แยกเป็นสายๆให้เรียบร้อยนะ แต่ผมเห็นว่ามีหลายคอมเมนต์เข้ามาบอกประมาณว่า จริงๆมีอีกคนนึงคือต้วนอี้เป็นลูกศิษย์ทิพย์ของพี่นางฟ้า ต้วนอี้เนี่ยถือว่าเป็นศิษย์พี่นางฟ้าด้วยหรือเปล่า ต้วนอี้เนี่ยถือว่าเป็นศิษย์ของน้องคนสุดท้องด้วยหรือเปล่า อะไรทำนองเนี้ยนะ ผมเห็นคอมเมนต์เข้ามาเยอะ ก็เลยจะมาอธิบายซะหน่อย ว่าต้วนอี้เนี่ยควรจะถือว่าเป็นศิษย์ของสำนักสราญรมย์หรือเปล่า และถ้าใช่เนี่ยจะถือว่าเป็นศิษย์ของใคร อันดับแรกเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าการได้วิชามาไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นลูกศิษย์ของสำนักนั้น มันมีมากมายหลายวิธีเลยที่จะได้วิชามา ไม่ว่าจะเป็นบังเอิญไปเจอหรือว่าขโมยมาหรือว่าแอบเรียนมาหรือว่าไปหลอกล่อถามมาหรืออื่นๆ อย่างจิวหมอจื้อเขาฝึกวิชาไร้ลักน้อยของสราญรมย์ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นศิษย์สราญรมย์ เตียบอกกี้เนี่ยเรียนรู้วิชาเคลื่อนย้ายจักรวาล เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนเขียนคัมภีร์ หรือว่าอย่างก้าวเอียงเงี้ยโอ้โหฝึกกัน3สำนักเลยก็คือเส้าหลินบูตึงงอไบแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้ถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของผู้เขียนวิชา แต่ถ้าคนที่ได้วิชามาเขาจะเคารพผู้คิดค้นวิชาเสมือนเป็นอาจารย์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของคนนั้น อย่างเอ๊กวนเนี่ยเขาก็นับถือโตโกคิวป้าย แต่ก็ไม่ได้เรียกว่าอาจารย์อยู่ดีนะ ก็เรียกว่าผู้อาวุโส รวมถึงพี่อินซีก็เรียกว่าพี่อินซีไม่ได้เรียกว่าอาจารย์ ต้นอี้เองเนี่ยก็เคยมีความคิดว่าจะยกพี่นางฟ้าเนี่ยให้เป็นอาจารย์ เพื่อที่จะไว้เป็นข้ออ้าง ให้ไม่ต้องเรียนวิชาจากเทพจระเข้แต่นั่นก็เป็นแค่ความคิดของต้นอี้ฝ่ายเดียว ซึ่งหลายคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าจะเคารพนับถือไอ้คนเขียนวิชาเท่าไหร่นะ อย่างก้าวอิมอย่างเงี้ยแย่งกันจะเป็นจะตาย คนได้วิชาไปก็เยอะ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้สึกว่าอึ้งเสียคนเขียนวิชาเนี่ยจะเป็นอาจารย์ของเขา ผมว่าแทบไม่มี อย่างอึ้งเอซซือเนี่ยเขายังคิดเลยว่าในเมื่อคนเขียนวิชาก็เป็นคนเหมือนกัน เขาเขียนได้เราก็ต้องเขียนได้ ดังนั้นเขาจะอาศัยคัมภีร์เล่มหลังนั่นแหละ แล้วไปเขียนคัมภีร์เล่มแรกขึ้นมาเอง จะเห็นได้ว่าการได้วิชามากับการนับถือเป็นศิษย์อาจารย์เนี่ยมันคนละเรื่องกัน ทีนี้อันดับต่อมาก็คือ ต่อให้เป็นการถ่ายทอดวิชาโดยตรง โดยผู้ถ่ายทอดวิชาเนี่ยก็เต็มใจ แต่การถ่ายทอดวิชาให้กับการนับถือเป็นศิษย์อาจารย์กัน มันก็คนละเรื่องอยู่ดี อย่างเอ๊กวนเนี่ยเคยแนะนำกระบวนท่าให้กับเตียซัมฮงในสมัยเด็กๆ แต่นั่นก็ไม่ได้ถือว่าเป็นอาจารย์ก็แค่สอนกระบวนท่าให้ หรือชัดเจนกว่านั้นอั้งชิกงสอนฝ่ามือพิชิตมังกรให้กับก๊วยเจ๋งตั้ง15ท่า แต่ก็ยังไม่นับว่าเป็นลูกศิษย์เขาจะมารับเป็นลูกศิษย์จริงๆเนี่ยก็ตอนที่สู้กับเอาเอี้ยงเค้กก๊วยเจ๋งถึงได้มีการคำนับอาจารย์ในตอนนั้น หรือการที่อึ้งเอซือเนี่ยถ่ายทอดวิชาดัชนีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เพลงกระบี่ขุยหยกให้กับเอี้ยก้วย นั่นก็ไม่นับว่าเป็นลูกศิษย์เหมือนกัน ทั้งที่ตัวอึ้งเอซือเองตอนแรกจะให้เอี้ยก้วยเป็นลูกศิษย์ด้วยซ้ำเพื่อที่จะแก้ปัญหาความรักนั้นระหว่างศิษย์อาจารย์ของเอี้ยก้วยกับเซียวเหล่งนึ่ง แต่ว่าเอี้ยก้วยดันไม่เอาเขาบอกว่าจะแต่งงานกับนางโดยที่ยังอยู่ในฐานะศิษย์อาจารย์กันเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นแม้จะตั้งใจถ่ายทอดวิชาให้ก็ยังไม่ถือเป็นลูกศิษย์เลยนะ ทีนี้แล้วอะไรล่ะจะเป็นตัววัดว่าเป็นศิษย์อาจารย์กัน ง่ายๆเลยก็คือต้องผ่านพิธีอันเป็นที่ยอมรับทั้งสองฝ่ายว่าเป็นศิษย์อาจารย์กัน ซึ่งแต่ละสำนักจะมีพิธีการต่างกันไป แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการกราบไหว้คำนับเนี่ยแหละ ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าต้วนอี้ก็เคยโขกหัวให้กับพี่นางฟ้านี่โขกจนเบาะแตกเลย แบบนี้ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์นะสิ แต่ผมคิดว่าไม่ใช่ คืออันนี้มันต้องดูด้วยว่าเขาโขกหัวให้เพราะอะไร ที่ต้วนอี้โขกหัวให้พี่นางฟ้า เขาทำตามข้อความที่บอกไว้ว่าให้โขกหัว 1,000 ครั้ง เพื่อให้เราช่วงใช้ ตอนนั้นมันจะคนละอย่างกับซีจุที่โขกหัวให้อูหยาจือ ตามกฎของสำนักก็คือโขกหัว 9 ครั้ง จะถือว่าเป็นลูกศิษย์ของสลานลม ดังนั้นการโขกหัวให้มันมีหลายแบบ ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นลูกศิษย์เท่านั้น ต้วนอี้ยังเคยโขกหัวให้กับอาจูเลย โดยเขาคิดในใจว่าการโขกหัวให้กับสาวงามก็ไม่เห็นจะเป็นไร ก็เหมือนกับที่โขกหัวให้กับพี่นางฟ้า โขกให้เพราะว่าความงาม ดังนั้นต้วนอี้แค่ได้วิชามาไม่ได้ถือว่าเป็นศิษย์หรือต่อให้เขายึดถือพี่นางฟ้าเป็นอาจารย์ มันก็เป็นแค่การยึดถือของเขาคนเดียวไม่ได้มีใครรับรู้ เขาจึงไม่ควรจะถูกนับเป็นศิษย์ของสลานลม อันนี้ก็คือคำอธิบายในความเห็นผมนะ แต่จริงๆแล้วในเรื่องอาจจะมีข้อยกเว้นต่างๆนานา อันนี้ก็แล้วแต่เรื่องแล้วแต่คนไป ที่พูดถึงนี่จะเป็นหลักการแบบในภาพรวมๆ ทีนี้ถามต่อว่าแล้วถ้าจะนับเป็นศิษย์ล่ะ ต้วนอี้จะถือว่าเป็นศิษย์ของใคร มันก็จะมีอยู่3คนใช่ไหม คนหนึ่งก็คือตัวพี่นางฟ้าตัวจริง ซึ่งก็คือน้องสาวของหลี่ชิวซุย อีกคนหนึ่งก็คือตัวหลี่ชิวซุยเอง และอีกคนหนึ่งก็คืออูหยาจือ คือถ้าจะมองว่าการได้วิชามาถือว่าเป็นลูกศิษย์ ดังนั้นก็ต้องดูว่าคนที่ทิ้งวิชาไว้เนี่ยคือใคร ดังนั้นเราก็จะตัดน้องสาวของหลี่ชิวซุยไปก่อนเลย เพราะว่านางไม่ได้วิชามาจากอาจารย์นะ คนที่ได้รับวิชามาจะมีอยู่แค่3คนก็คือ นางเฒ่าทาริกา อูหยาจือ แล้วก็หลี่ชิวซุย ตัดทาริกาออกไปตอนนี้ก็เหลือแค่2คน ผมก็เห็นคนวิเคราะห์กันว่าคนที่ทิ้งคัมภีร์ไว้น่าจะเป็นใครกันแน่ หลายคนเข้าใจว่าจะเป็นหลี่ชิวซุย แต่ก็มีบางคนมาแย้งว่าน่าจะเป็นอูหยาจือมากกว่า เพราะว่าในข้อความมีบอกไว้ว่าหลังจากฝึกวิชาสำเร็จให้ไปฆ่าศิษย์ทรยศของสำนักสลานลมให้หมด ซึ่งก็น่าจะหมายถึงเต็งชุนชิว เพราะว่าเป็นศิษย์ทรยศของอูหยาจือ ถ้าหากว่าหลี่ชิวซุยเป็นคนเขียนข้อความทิ้งไว้ นางคงไม่ต้องไปฝากใครไปจัดการหรอกมั้ง นางน่าจะจัดการเองได้ และน่าจะทำไปนานแล้ว อันนี้คือที่มีคนวิเคราะห์ไว้นะ แต่ผมไปหาข้อมูลชัดๆจากในนิยายมาให้ เขามีบอกไว้ชัดเจนแบบไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเลย ตอนนั้นเป็นตอนที่อูหยาจือเขาบอกซีจุให้ไปในสถานที่ลับนั่น แล้วเขาก็บอกว่าเจ้าจงไปค้นหาคัมภีร์วิชาฝีมือที่เราเก็บซ่อนไว้ จากตรงนี้ชัดเจนเลยว่าคนที่ซ่อนคัมภีร์ไว้ก็คืออูหยาจือนั่นเอง ดังนั้นคนที่เขียนข้อความไว้ที่รองเท้าของพี่นางฟ้าก็คืออูหยาจือเนี่ยแหละ ซึ่งก็สมเหตุสมผลนะเพราะว่าหลี่ชิวสุยนางไม่น่าจะเขียนข้อความเหมือนกับว่าตัวเองเป็นพี่นางฟ้าหรอก เพราะเอาจริงๆแล้วนางแยกทางกับอูหยาจือก็เพราะว่าหึงพี่นางฟ้า เอาล่ะสรุปนะสำหรับผมมองว่าต้วนอี้ไม่ควรนับเป็นศิษย์สลานลม เพราะว่าแค่ได้วิชามาไม่ได้มีการรับรู้ทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าใช่เป็นศิษย์จริงๆ ก็น่าจะเป็นศิษย์ของอูหยาจือ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของคัมภีร์ และเป็นคนที่ตั้งใจซ่อนมันไว้เพื่อให้คนเอาไปฝึก เอาล่ะคลิปนี้เอามาฝากเท่านี้ไปแล้ว สวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ